ดวงชะตาร่ำรวยประสบความสำเร็จส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คือคนเกิดราศีมีนนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาวราศีมีนกันทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยหากใครอยากทำวอลเปเปอร์สวยๆแบบนี้ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ คนที่เกิดราศีมีนนะครับ ในตอนนี้ช่วงเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปีเนี่ย ดาวพฤหัสบดีนะครับ ยังคงได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่นะครับ ราชาโชคเนี่ยคือตำแหน่งที่ดีมากๆนะครับ เป็นตำแหน่งเสริมดวงชะตานะครับ จะโดดเด่นมากในเรื่องของการเงินนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวประจำตัวคนเกิดราศีมีนนะครับ แล้วก็ดาวประจำภพกัมมะนะครับ เดินได้ตำแหน่ง ราชาโชคอยู่ในภพกดุมภะ ก็สามารถทายดวงชะตาได้เลยนะครับ ว่าดวงของท่านยังคงโดดเด่นเรื่องการเงินเป็นหลักไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนปีหน้าเลยนะครับ ใครเกิดราศีมีนนะครับ ปลายปีแล้วนะครับ มีคอนเทนต์อะไรอยากทำอะไรใส่เต็มแม็กซ์จัดเต็มที่นะครับ เอาให้สุดนะครับ ไปให้สุดแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวของพระ ครูบาอาจารย์ การศึกษา การเรียนรู้ และการพัฒนาตนเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยหากคุณเกิดราศีมีนอยากประสบความสำเร็จ ถ้าใครเป็นสายมูนะครับ เชื่อว่าคนที่มาดูคลิปส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นสายมูเนาะ ก็ หมั่นไหว้พระทำบุญนะครับ ขอพรต่อพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็องค์เทพทั้งหลายด้วยนะครับ จะดีกับคนที่เกิดในราศีมีนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย คนเกิดราศีมีนอย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธิกรวดน้ำลงดินให้กับเจ้ากรรมนายเวรก่อนจะสายเกินไปนะครับ รีบทำรีบเปิดดวง รีบเปิดทรัพย์ รับโชคดีๆนะครับ คนเกิดราศีมีนดวงจะเด่นเรื่องการทำมาหากิน ความขยัน การพัฒนาตัวเองนะครับ การพัฒนาทักษะความรู้ต่างๆ จะช่วยให้คนที่เกิดราศีมีนเนี่ยประสบความสำเร็จก่อนปีใหม่นะครับ ดังนั้นทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อยนะครับ แต่ยังไงผมขอบอกคนเกิดราศีมีนเลย คุณรีบขยันก่อนวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ เพราะว่าถ้าพ้นวันที่ สามสิบ เมษายนไปแล้วเนี่ย ดาวพฤหัสบดีจะไม่ได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วนะครับ เรียกได้ว่า สิบสอง ปีอะ สิบสอง ปีมีครั้งเดียวเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขยันให้เต็มที่ช่วงนี้ปลายปีใส่ให้สุดฟันฉับเดียวจบโกยรายได้จบเลยนะครับ แล้วก็ คนที่เกิดราศีมีนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้อยากจะบั่นทอนกำลังใจของท่านนะครับ ไม่ได้อยากจะ ตัดความหวังของท่านนะครับ อยากให้ท่านเนี่ยเน้นเรื่องการพัฒนาตัวเอง การทำออนไลน์มากกว่าหวังจากการถูกหวยเพียงอย่างเดียว คือใครจะเล่นไม่เล่นผมไม่ก้าวก่ายนะครับ แต่ว่าอยากให้เน้นใช้คำว่าเน้นเรื่องการทำงาน การทำออนไลน์เป็นหลัก จะดีกว่าการที่หวังจากเรื่องหวยนะครับ เพราะว่าเรื่องหวยเนี่ย การที่คุณจะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย โอกาสมันหนึ่งในล้านเลยนะ ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้หวังจากการทำงานมากกว่านะครับ แล้วพระราหูนะครับ ที่เป็น ดาวนะครับออยู่ในภพสุดท้ายของดวงชะตาท่านนะครับ มากุมลัคนาเนี่ยก็มีนัยยะที่ดีและไม่ดีนะครับ ก็เอานัยยะที่ดีก่อนนะครับ ดวงชะตาท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงปีครึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ท่านนะครับ เรื่องอาอาจจะเป็นประสบความสำเร็จเรื่องออนไลน์นะครับ เพราะว่าการที่เราถ่ายคลิปวิดีโอหรืออะไรพวกนี้ในคลิปอ่ะมันไม่ใช่ตัวเราจริงๆ ตัวเราจริงๆนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ในคลิปเนี่ยเป็นเหมือนเงาของเรานะพระราหูเนี่ยเป็นองค์แทนของเงานะครับ ก็คนราศีมีนควรที่จะทำออนไลน์ได้แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องที่ไม่ดีเนี่ยให้ระมัดระวังนะครับ อะไรก็ตามที่คุณเคยทำผิดมาในอดีตนะครับ อาจให้ระมัดระวังถูกขุดคุย ระมัดระวังถูกจี้จุดเล่นงานตรงจุดนั้นนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำดีมาตลอดนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ เป็นกำลังใจส่งเสริมให้กับตัวคุณนะครับ แล้วก็ช่วงปีครึ่งนี้พยายามอย่าทำอะไรผิด พยายาม อย่าทำอะไรสองแง่สองง่าม เพราะว่ามีโอกาสสูงที่จะถูกเล่นงานได้นะครับ ดังนั้นคนเกิดราศีมีนต้องระวังตรงจุดนี้ให้ดีนะ ระมัดระวังให้ดีนะครับ เพราะว่า ตรงจุดนี้อาจจะเป็นจุดอ่อนหรือจุดบอดที่ทำให้คนมาเล่นงานตัวคุณนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะครับ โคจรอยู่ในภพสุภะนะครับ แต่ก็มีพระอาทิตย์มาร่วมด้วยนะครับ ก็ทายได้อย่างนี้ก็แล้วกันว่า กว่าจะได้เงินเนี่ย คุณต้องแก้ไขปัญหาอุปสรรคนะครับ พอแก้ให้มันผ่านพ้นไปได้ คุณจะ มีโอกาสนะครับ ที่จะได้รับเงินทอง ได้รับเงินตรานะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้ความอดทนมุมานะและพยายามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องการใช้จ่าย การใช้จ่ายของท่านสำคัญมากนะครับ ก็อยากให้ท่านเนี่ยระมัดระวังตัวเองให้ดีนะ ช่วงปลายปีนี้นะครับ เรื่องจะเดินทางไปไหนมาไหน ตัวท่านต้องระมัดระวังนะครับ พยายามอย่าประมาทนะครับ อย่า เดินแบบ เขาเรียกว่าอะไรใช้ความเคยชินอ่ะเพราะว่าอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าวันที่ดวงดีเนี่ยทางที่คุณเดินไปอ่ะไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไรเลยไม่มีตะปูไม่มีขวากหนามไม่มีเปลือกกล้วยไม่มีอะไรที่ทำให้คุณลื่นล้มได้เลยแต่ในวันที่คุณดวงไม่ดีอ่ะจะเดินทางไปไหนเนี่ยให้ระมัดระวังให้ดีนะครับบางทีอาจจะมีอุปสรรคปัญหามานะครับทำให้คุณเสียเงินเสียทองได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเดินทางไปไหนมาไหนช่วงปลายปีเช็คทุกอย่างให้ดีก่อนนะครับขับรถไปไหนมาไหนอย่าเร็วเกินไปนะครับอย่าช้าเกินเหตุเอากลางๆพอดีพอดีนะครับแล้วก็ระมัดระวังคนอื่นด้วยบางทีเนี่ยเราไม่ไปหาเรื่องเขาไม่คือถ้าใครเคยขับรถเนี่ยก็น่าจะเข้าใจนะคือบางทีเราไม่ได้ไปชนเขานะเขามาชนเราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับคนเกิดราศีมีนเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ท่านหลุดพ้นจากคนไม่ดีหรือคนที่ประมาททั้งปวงนะครับแล้วก็ เรื่องการใช้ของมีคมอุปกรณ์ช่างก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับตรงจุดนี้เตือนเลยว่าต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการเจรจาการติดต่อสื่อสารแล้วก็คำพูดเดือนนี้เนี่ยเดือนสุดท้ายของปีแล้ว ท่านซัดให้เต็มแม็กซ์ไปเลยจะทำงานอะไรเนี่ยพูดให้ดีพูดให้โดนพูดให้แบบให้ถึงอ่ะแล้วท่านก็จะมีโอกาสสูงที่ตัวท่านนั้นจะประสบความสำเร็จได้นะครับดังนั้นคนที่เกิดราศีมีนอย่าไปกลัวนะครับที่จะเป็นตัวของตัวเองถ้ามันไม่ได้ทำร้ายใครหรือเบียดเบียนใครนะครับก็คนเกิดราศีมีนเก่งอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมความรู้ใหม่ต้องเติมตลอดนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ถ้าคุณยืนอยู่ที่เก่าโลกมันไปข้างหน้าคุณไม่ทำอะไรเลยอ่ะคุณเท่ากับคุณถอยหลังนะเหมือนโลกมันผลักเราให้มาถอยหลังแต่ถ้าเราพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองเราจะก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องสุดท้ายนะครับผมให้คาถาดีๆหนึ่งคาถานะครับตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วสวดโสเสสิสุมังสวดแค่ห้าคำนะครับให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับคาถานี้บางตำราว่ากันว่าเป็นคาถาฤาษีหลบภัยนะครับทำให้พ้นจากภัยและคนไม่ดีทั้งปวงนะครับสวดในใจก็ได้หรือสวดก่อนออกจากบ้านก็ดีนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆที่เกิดราศีเดียวกับเรานะครับก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม